โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ก่อนอื่นให้มีศรัทธาว่าลูกแต่ละคนเป็นดวงวิญญาณ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นลูก และก็เป็นหลานของชิปบา มันคือสิ่งนี้ที่ใช้ความพยายาม คำถามของเมอรีในวันนี้ ความลับอันลึกล้ำอันใดที่ลูกที่กำลังเพียรพยายามอยู่เข้าใจอย่างดีมากๆ คำตอบ ลูกผู้ที่เพียรพยายามเข้าใจว่าไม่มีใคร สิบหกองศาสมบูรณ์เต็ม ลูกๆทั้งหลายนั้นกำลังเพียรพยายาม ไม่มีใครมีพลังที่จะพูด ฉันนั้นได้มาเป็นผู้ที่สมบูรณ์แล้ว ถ้าดวงญาณนั้นได้กลับมาสมบูรณ์ เขาก็จะถอดร่างกายนี้ไปแล้วก็ไปแล้วก็นั่งอยู่ในดินแดนอละเอียดอ่อน ไม่มีใครสามารถที่จะกลับไปสู่ดินแดนสูงสุดได้จนกระทั่งเจ้าบ่าวนั้นได้มาที่จะพาเจ้าสาวกลับบ้าน นี่เป็นความลับอันลึกล้ำ นี่คือความลับอันลึกล้ำที่บาบาได้เปิดเผยให้กับเรา ว่าไม่มีใครสามารถกลับไปโดยกลับกระจาก บาบาหรือเจ้าบ่าว สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก อย่าได้มีความปรารถนาใดๆที่จะมีนิมิต จงทำสติปัญญาของลูกนั้นให้พัฒนาความศรัทธา แล้วก็เพียรพยายามจด ก่อนอื่นทั้งหมดให้มีศรัทธาว่าลูกนั้นเป็นดวงญาณที่ละเอียดอ่อนมากๆ จุดที่สองในเวลาแห่งความเจ็บป่วยและอื่นๆ ให้อยู่ในการจดจำของพ่อ ความเจ็บป่วยนั้นเป็นการทรมานของกรรม โดยการมีการจดจำเท่านั้นที่ดวงวิญญาณนั้นจะกลับมาบริสุทธิ์ จงกลับมาบริสุทธิ์แล้วก็ไปสู่โลกที่บริสุทธิ์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้พิชิตมายา แล้วจงเป็นผู้พิชิตโลก โดยการได้รับชัยชนะเหนือพลังของมายา ด้วยพลังของความรู้และก็โยคะ ซ้ำขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้พิชิตมายา แล้วเป็นผู้พิชิตโลก โดยการได้รับชัยชนะเหนือพลังมายา ด้วยพลังแห่งความรู้และก็โยคะ ในโลกนั้นมีพลังแห่งวิทยาศาสตร์ พลังของรัฐบาล และพลังของการกราบไหว้บูชา อย่างไรก็ตามลูกนั้นมีพลังแห่งความรู้ และพลังของโยคะ นี่คือพลังที่สูงส่งที่สุด พลังของโยคะจะทำให้ลูกๆนั้นได้รับชัยชนะเหนือมายาได้ตลอดเวลา พลังของมายาไม่มีอะไรอยู่เบื้องหน้าพลังนี้ ดวงญาณผู้ที่พิชิตมายาไม่สามารถที่จะรับการพ่ายแพ้แม้ในความฝันของเขา แม้ในความฝันของเขาก็อยู่อย่างเต็มไปด้วยพลัง ดังนั้นให้คงอยู่อย่างรู้สึกตัวว่าลูกดวงญาณผู้ที่มีพลังของโยคะได้รับชัยชนะตลอดเวลาแล้วก็จะอยู่อย่างชนะอยู่เสมอ คติพจน์ในวันนี้การคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงพันธะของกรรมในขณะที่ทำทุกสิ่งคือการเป็นเทวดานางฟ้าซ้ำการคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงพันธะต่างๆของกรรมในขณะที่ทำทุกสิ่งคือการอยู่อย่างเป็นเทวดานางฟ้าอัจฉะโอมชานติ